ผมเป็นคนที่ชอบทำงานกับคนและชอบรู้จักคน เพราะผมไปได้ยินคำคำหนึ่งมา เป็นนักดนตรีนี่แหละเขาพูดว่าแบบทุกคนนะเป็นคนพิเศษ ทุกคนมีลายนิ้วมือที่ไม่เหมือนกัน มันอยู่ที่ว่าเราจะไปค้นหาเขาหรือเปล่า ไม่ชินครับไม่ชินไม่ชินเลยครับผม คือ เป็นความรู้สึกแปลกใหม่มากๆ แต่ว่าขอบคุณทุกๆคนเลยนะครับผมขอบคุณทุกกระแสตอบรับเลยครับ มันไม่เคยมีอะไรตรงแบบนี้มาก่อนนะผมแบบ งานชิ้นนี้ก็เป็นงานชิ้นแรกในชีวิตของผมด้วยอะไรเงี้ยครับผมแล้วก็ มันทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วมาก แล้วก็รู้สึก กดดันด้วย ถ้าให้พูดแบบตามตรงครับผมเพราะว่า เป็นบทที่ ใครๆหลาย ๆ คนก็น่าจะคาดหวังแล้วก็อยากจะดูอะไรเงี้ยผมก็เลยอยากจะนำเสนอตัวฉัตรเกล้าเนี่ยออกมาให้ได้ดีที่สุดครับผมก็รู้ตั้งแต่ตอนนั้นเลยว่าน่าจะเป็นงานที่ยากมากๆและหนักมากๆครับผมคือตอนนั้นก็แบบเป็นการทำงานด้วยแล้วก็จริงจัง แล้วก็ทุ่มเท กับงานละครของเรามากๆอะไรเงี้ยครับผมจนแบบ ผมมารู้สึกตัวอีกทีนึงก็ไม่ได้จากโซเชียลหรอกครับรู้สึกตัวอีกทีตอนที่ผมเดินออกไปแบบซื้อของด้านนอกแล้วคนทักผมว่าแบบเฮ้ยฉัตรเกล้าฉัตรเกล้านั่นเนี่ยผมก็โอ้ยนี่แหละผมว่าอันนี้คือ moment ที่แบบผมเริ่มรู้สึกได้อะไรเงี้ยครับผมไม่ได้คิดว่าผมสร้าง standard อะไรหรอกครับ คือ ก็ดีใจที่คนชอบแล้วกันครับผมไม่ได้จะแบบว่าเฮ้ยต้องไปสร้าง standard สร้างความกดดันอะไรให้เรื่องต่อๆไป ผมคิดว่าตัวนั้นไม่ใช่ประเด็นของการทำละครชุดนี้ ผมคิดว่าเขาน่าจะมอง เรื่องการให้ความสุขกับผู้คนมากกว่า ยากมากครับ ไม่เคยคิดมาก่อนในชีวิตว่าจะมาอยู่กรุงเทพ เพราะว่า ผมโตมาที่ลำปางก็ตลอดชีวิตเลยครับผม แล้วตอนที่ย้ายมาอยู่กรุงเทพใหม่ๆก็แบบ โอ้โห get เลยอะถ้าเกิดว่าใครที่ดูอยู่หรือว่าเป็นเด็กต่างจังหวัดที่ย้ายมาทำงานในเมืองในอะไรเงี้ยอาจจะเข้าใจผมว่าแบบ มองไปที่ไหนก็มีแต่ตึกอะใช้ชีวิตอยู่ในแนวตั้งแล้วแบบ มันทุกอย่างมันเร่งรีบไปหมดเลย แต่ว่ามันก็มีหลายด้านครับ กรุงเทพก็เป็นเมืองแห่งโอกาสเหมือนกัน แต่ตอนนั้นที่เข้ามาใหม่ๆก็ homesick อยู่ครับคิดถึงบ้านอยู่ ต้องใช้เวลาปรับตัวอยู่นานพอสมควรเลยครับ แต่จริงๆครอบครัวผมก็ พ่อผมเป็นคนเยอรมัน เขาก็จะมีความคิดอย่างนี้อยู่แล้วว่าแบบเด็ก 18 ปล่อยให้เขาไปแบบเติบโตอะไรอย่างนี้ทางพ่อไม่ค่อยเท่าไหร่แต่ว่าแม่ก็ยังเป็นห่วงอยู่ตลอดครับ ว่าการทำงานมันจะ shape คนเราให้มันเป็น คนใหม่มากขึ้น แต่ไม่ได้หมายความว่าเปลี่ยนเป็นคนใหม่เนี่ยผมรู้สึกว่ามันจะทำให้เราโตขึ้น ผมเรียนวิทย์คณิตแล้วผมอะ เวลาไปเรียนวิชาภาษาหรือว่าอะไรเงี้ยผมมีความสนใจเรื่องภาษาด้วย แล้วกลายเป็นว่าครูที่ผมเคยเจอแบบมีประสบการณ์ด้วยเงี้ยเขาจะบางทีก็ไม่ได้เข้าใจเด็กวิทย์ขนาดนั้นหรือวิธีการสอนหรือว่าวิธีการแบบทำงานอะไรเงี้ยผมก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเราก็อยากจะแบบ เป็นครูคนหนึ่งที่เข้าใจเด็กคนนี้แบบเหมือนเราอยากเป็นครูคนนั้นที่เข้าใจเราณตอนนั้นที่เราเรียนอยู่อะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าถ้าผมจบวิทย์คณิตมา แล้วเป็นครูสอนภาษาอังกฤษ เราน่าจะเป็นครูสอนสายศิลป์ที่เข้าใจเด็กวิทย์ด้วยมันน่าจะแบบครอบคลุมมากๆน่าจะทำอะไรให้กับโรงเรียนได้เยอะก็เหมือนเป็นการเหมือนแบบเป็นแบ่งเส้นทางชีวิตเลยว่าเอ้ยระหว่างเราจะเป็นครูหรือว่าเราจะเป็นนักแสดงเราจะเลือกอะไรแล้วถ้าเราเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งอ่ะ เราจะต้องแบบทิ้งอีกทางหนึ่งไว้หรือเปล่าอะไรเงี้ยผมแต่ตอนนั้นผม ก็คิดดูว่า จริงๆแล้วว่าผมอยากจะเป็นอะไรอยากเป็นครูจริงแต่ว่าอันนั้นคือความใฝ่ฝันในด้านอาชีพถ้าความใฝ่ฝันในด้านใจเราจริงๆเราอยากได้อะไร ซึ่งผมรู้สึกว่างานอาชีพการแสดงเนี่ย มันก็ให้สิ่งที่ผมใฝ่ฝันได้เหมือนกันการเป็นครูผมรู้สึกว่า ความเป็นครูมันอยู่ทุกที่คนที่เขามีอาชีพเป็นครูเขาก็ไม่ได้มีอาชีพแค่แบบ8 โมงเช้าถึง5 โมงเย็นผมรู้สึกว่าอาชีพครูมันคือ24 ชั่วโมงมันเป็นตอนไหนก็ได้ครับ ถ้าเรามองไมกี้ผมก็รู้สึกว่าเขาก็น่าจะ friendly เข้าถึงง่ายอะไรเงี้ยคือจริงๆผมก็เป็นอย่างนั้นจริงๆครับไม่ได้ว่าผิดไปจากไหนแบบหน้าจอหลังจอผมก็เป็นอย่างนี้แหละ จริงๆแล้วน่ะมันผมว่าสำหรับคนเราที่จะมองทุกอย่างเป็นแง่บวกไปหมดมัน impossible หรอกแต่มันอยู่ที่มุมมองของเราที่จะเลือกออกมาแบบ เอามาคิดเอามาแบบเป็นครูสอนเราอะไรเงี้ยผมว่าการมองโลกในแง่บวกมันก็ สำหรับผมเองมันก็ช่วยผมมาตลอดนะครับเราก็ต้องมี part จริงจังกับชีวิตบ้างแล้วก็ต้องวางแผนแล้วก็ต้องเซตเป้าหมายอะไรอย่างเงี้ย ก็มีครับผมเพราะว่าไม่งั้นเราก็จะใช้ชีวิตแบบ go with the flow เกินไป ผมรู้สึกว่าพอมันยิ่ง go with the flow มันก็จะยิ่งหลงทางถ้าเกิดสมมุติว่าเราบังเอิญโชคชะตามันพาเราไปหลงทาง เรามีการวางแผนสักนิดนึงก็อาจจะดีขึ้นมีครับผมก็มี part นั้น ก็ดีครับผมขอบคุณที่เห็นว่าผมเป็นคนมองโลกในแง่บวกขอบคุณครับ <laughs> ในช่วงแรกๆผมคิดว่ามันหนัก ตั้งแต่อายุ 18 ที่เข้ามาในวงการบันเทิงจนวันนี้ 21 ครับ3 ปีที่ทำงานมาผมรู้สึกว่า ผมได้เรียนรู้อะไรเยอะมากๆผมรู้สึกว่าผมโตขึ้นเยอะมากดีกว่าครับผม ไม่ได้คิดว่ามันหนักผมรู้สึกขอบคุณมากๆดีกว่า มันทำให้ผมเรียนรู้อะไรเร็วขึ้นครับ ผมพยายามจะทำให้ตัวเองเป็นคนที่ดีขึ้นในทุกๆด้านนะครับ limit ของคำว่าดีพอคนเราไม่เท่ากัน แต่สำหรับผมแล้วมันก็ไม่มี limit แล้วครับ มันก็ ดีเขาว่าดี over มันก็ไม่ใช่เพราะอย่างนั้นก็แปลว่าไม่ดีเราก็ต้องหา balance ด้วยอะไรเงี้ยครับผมเป้าหมายที่สูงสุด มีครับ แต่ไม่บอก
อ่า
ผมรู้สึกว่าเป้าหมายที่สูงที่สุดในชีวิตเวลาเราไปบอกใครมันจะ ไม่ดีไม่รู้นะสำหรับผมนะ ผมรู้สึกว่าผมเป็นคนที่ ชอบลองอะไรใหม่ๆมันดูมีความน่าสนใจดูมีความแบบ แรงดึงดูดแรงพิเศษอะไรสักอย่างในแบบสิ่งแบบที่เราเฮ้ยเราคิดว่าตัวเองทำไม่ได้เราต้องลองต้องลองต้องลองอะไรเงี้ยสนุกดีครับลองทำดูได้นะลองแบบ <laughs> ลองแบบว่า get out of your แบบ comfort zone อะไรเงี้ยสนุกดีนะถ้าเกิดว่าเราทำสำเร็จถ้าเกิดว่าเราพลาดมันก็เป็นการเรียนรู้ แต่จริงๆบ้านผมเป็นคนที่ไม่เคยตีกรอบ เขาให้ผมลองทำทุกอย่าง ก็สังเกตได้จาก pre-debut แต่ละอย่างที่ผมทำก็คือว่าแบบ limit อยู่ตรงไหนก็คือไม่มีครับไม่มี limit ลองทำมาหมดแล้วครับเอาละสนุกละ
ภาพแรกคืออันนี้แต่เป็นคลิปแต่พี่แคปมา
โอเค
อ่าคือภาพนี้ อธิบาย
ภาพนี้มันอยู่ใน MV เพลงครับผมคือในเพลงนี้ผมใช้เพลงของคู่ใช้เพลงคู่กัดของพี่เบิร์ดธงชัย มันเป็นงานกระชับสัมพันธ์ของโรงเรียนผมโรงเรียนลำปางกัลยาณีกับโรงเรียนบุญญาวาสวิทยาลัยเป็นโรงเรียนประจำจังหวัด2โรงเรียนแล้วเขาจะมีมาโคกันแบบว่าทำงานกิจกรรมอะไรเงี้ยและนี่ก็เป็นแบบวิธีการนำเสนองานเป็นรูปแบบการ PR ก็คือใช้เพลงคู่กัดแบบเล่นกับฟันอะไรอย่างเงี้ยคือจริงๆคอสตูมไม่ได้อะไรหรอกอันนี้เสื้อพ่อด้วยแล้วก็แบบ ความแบบผ้าขาวม้าอะไรจริงๆมันเป็นแฟชั่นของสภานักเรียนผมอยู่แล้วด้วยครับ รับบทหลัก
รับบทหลักเลย
ผมเป็นรองประธานนักเรียนเพื่อนอีกคนที่เต้นด้วยเป็นประธานนักเรียนนะครับ โอ้โห น่าจะป.5 ครับเนี่ยอันเนี้ยผมเรียนห้องพิเศษวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์ครับผมจริงๆเรียนสายวิทย์มาตั้งแต่ป.4 แล้วก็เรียนห้องเรียนพิเศษวิทย์มาตลอดจนจบมัธยม ชั้น 6 เป็นโปรเจกต์เล็กๆของห้องเรียนของผมเอง รณรงค์อันนี้ผมรณรงค์ปลูกต้นไม้ใช่ไหมครับผมทำวิจัยด้วยนะช่วงนั้นอะทำวิจัยเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ด้วยนะป.5 ผมไปประกวดที่อินเดียเลยนะ เป็นตัวแทนของแบบว่ารุ่นเด็กแบบว่าไปทำงานวิจัยตอนนั้นผมทำงานวิจัยเกี่ยวกับ เปรียบเทียบบริเวณความชื้นในดินเปรียบเทียบความชื้นในดินบริเวณที่มีการสร้างฝายชะลอน้ำและไม่มีการสร้างฝายชะลอน้ำณผืนป่าม่อนพญาแช่จังหวัดลำปาง เป็นโครงการสร้างฝายชะลอน้ำที่ผมไปวัดความชื้นในดินว่ามันทำให้พื้นที่เหล่านั้นอุดมสมบูรณ์ขึ้นจริงหรือเปล่า นี่ไง สร้างฝายทำจริงๆครับผมไม่ได้แค่ไปวิจัยนะผมทำจริงๆเป็นกิจกรรมที่ผมทำกับครอบครัวตั้งแต่เด็กทำทุกปีเลยครับก็เป็นเด็กตัวน้อยๆใส่เสื้อสีส้มไปขุดอันนี้น่าจะเป็นฝายดินผมก็จะฝายดินฝายหินก็ช่วยแบกหินแบกทรายแบก ไม้ไผ่อะไรอย่างนี้ไปสร้างฝายชะลอน้ำอะไรเงี้ยครับผมเป็นคนชอบธรรมชาติ ผมชอบป่าไม้ผมชอบแม่น้ำลำธารแล้ว และตรงนี้มันก็เป็นแบบ activity ที่มันสนุกดีผมชอบอะไรลุยๆครับผมแม่ผมก็เป็นคนลุยด้วยเหมือนกันก็เลยไปลุยกันทั้งครอบครัวเลยฮะ
อืม
ขอบคุณทุกๆคนครับที่คอยให้กำลังใจมาตลอดแล้วก็ขอบคุณตัวเองด้วย
อืม
ที่แบบว่า ทุ่มเทแล้วก็เต็มที่กับทุกๆงานที่ได้รับมอบหมาย
อืม
จนผลงานมันสำเร็จ
อืม
ภูมิใจก็ ดีนะครับผมเป็นมุมเล็กๆเราสามารถภูมิใจกับตัวเองได้นะ
มันไม่เล็กไมกี้สามารถภูมิใจเยอะๆได้อืม
<laughs> ครับก็ภูมิใจตัวเองครับผมเวลาไปมันก็ให้กำลังใจตัวเองได้ด้วยครับผม
อืม
ณตอนนี้ที่ละครขวัญฤทัยได้กระแสตอบรับดีเยี่ยมมากๆภูมิใจมากๆแล้วก็
อืม
สุดท้ายไปต่อครับ ชีวิตคือการเรียนรู้ครับ ยังไม่หยุดแค่ตรงนี้แน่นอนไมกี้เป็นกำลังใจให้ไมกี้ครับผมแล้วก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่เป็นให้ไมกี้ด้วยครับผมก็จะตอบแทนในการให้ความสุขกับทุกคนนะครับฝากติดตามด้วยนะครับผมละครชุดดวงใจเทวพรหมตอนขวัญฤทัยของผมน่าจะจบไปแล้วก็สามารถดูย้อนหลังกันได้นะครับทาง 3 plus หรือว่าทาง Netflix ก็ได้ครับผมแต่ว่าตอนนี้หลักๆก็คือดวงใจเทวพรหมครับผมไปต่อยังไม่หยุดครับแล้วก็ละครเรื่องต่อไปของผมหวานรักต้องห้ามครับผมแล้วก็ฝากโซเชียลมีเดียของผมด้วยครับผมเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะขอบคุณครับ